คุณพิธาต้องการอีก สี่สิบเอ็ด เสียง โดยเฉพาะสวค่ะ เขาจะทำได้หรือไม่ในระยะเวลาเพียงแค่หนึ่งอาทิตย์นี้ แต่ในเมื่อรอบแรกไม่สำเร็จ คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็ได้ทวีตข้อเอ่อขออภัยโพสต์ข้อความลง ไอ จี และ Facebook นะคะ ว่ายอมรับแต่ไม่ยอมแพ้ค่ะ ยอมรับว่าถึงแม้จะยังไม่ถึงฝั่งฝันแต่ไม่ยอมแพ้ เดินหน้าวางแผนยุทธศาสตร์รวบรวมเสียงกันใหม่เป็นเกียรติสูงสุดของชีวิตผมที่ได้รับการเสนอชื่อโดยสภาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประชาชน ต้องขอขอบคุณทั้ง สามร้อยยี่สิบสี่ เสียงที่ให้ความไว้วางใจในตัวผม รวมถึง สิบสาม เสียงของวุฒิสภาที่กล้าหาญท่ามกลางความกดดันสารพัด ขอกำลังใจให้ความแน่วแน่ของพวกเราด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นคุณพิธาก็ให้สัมภาษณ์ค่ะ หลังจากที่รับทราบคะแนนเสียงแล้วนะคะ ก็บอกว่าผลที่ออกมาก็ยอมรับแต่ไม่ยอมแพ้ค่ะ โดยสาเหตุที่ออกมาเช่นนี้ เพราะว่ามีการกดดันสวเยอะ แล้วก็สวไม่มาประชุมด้วย สี่สิบ กว่าคนน่ะนะคะ นักข่าวก็ถามว่าการโหวตครั้งหน้าจะต้องยอมถอยเรื่อง หนึ่งร้อยสิบสอง หรือไม่ คุณพิธาบอกเลยว่าเราได้สัญญากับประชาชนไว้อย่างไร เราก็ต้องทำอย่างนั้นไม่ถอยเรื่องของ หนึ่งร้อยสิบสอง นะคะ เดี๋ยวลองไปฟังเสียงคุณพิธาค่ะ
ยอมรับแต่ว่าเรายังไม่ยอมแพ้นะครับแล้วก็ยอมรับว่ายังไม่ถึงมติที่สามเจ็ดหกได้ออกมาสามสองสี่แล้วก็ตามที่เราเคยคิดคาดการณ์กันไว้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามีการกดดันวุฒิสภาเยอะนะครับแล้วก็ที่ไม่มาประชุมก็เกือบสี่สิบกว่าคนด้วยกันเพราะฉะนั้นในตรงนี้ก็อาจจะไม่ตรงตามที่เราคาดการไว้นะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับเราก็จะใช้เวลาในการหายุทธศาสตร์ในการรวบรวมเสียงนะครับในการโหวตครั้งต่อไป
ในรอบหน้าพรรคก้าวไกลจะต้องยอมถอยการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองไหมครับหรือว่าจะมีการปรับพูดคุยกันอย่างไรเพื่อหารือกับทางสวครับ
ก็ยังเหมือนเดิมนะครับอย่างที่บอกว่าเราได้สัญญากับประชาชนไว้อย่างไรนะครับเราก็ทำอย่างนั้นแล้ววันนี้ก็มีเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ได้มีโอกาสอธิบายในสภาเสียทีหนึ่งนะครับว่า สิ่งที่เราพยายามที่จะนำเสนอเนี่ยก็ไปสู่เป้าหมายเดียวกันกับที่ทางวุฒิสภาหรือแม้กระทั่ง เพื่อนที่เป็นสสด้วยกันอาจจะเข้าใจไม่ตรงกันเข้าใจคลาดเคลื่อนก็ได้มีโอกาสชี้แจงเยอะนะครับผมก็ได้มีโอกาสชี้แจงเยอะเลขาธิการพรรคคุณชัยธวัฒน์ก็มีโอกาสได้ชี้แจงคุณไอติมพริษฐ์ก็มีโอกาสได้ชี้แจงผมก็คิดว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ